สวัสดีครับผมสิทธิ์เมืองนนท์นะครับ หรือว่าสิทธิ์ละลิ่วนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ทุกท่านมาพบกับครอบครัวของลุงสายแก้วสว่างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับคนแรกนะครับย่าไทยนะครับ ย่าไทยแก้วสว่างภรรยาลุงสายสวัสดีครับ
วัดดี
พี่สมศักดิ์แก้วสว่างคือพี่กิ่วสวัสดีครับพี่ ครูกุ้ง
รู้จะ
ครูสนิทแก้วสว่างนะครับ ผมจะมาสอบถาม ประเด็นของ การกล่าวอ้างของ พันจ่าเอกปราโมทลักษณะบัณฑิตนะครับ หรือหมอโมดหรืออาจารย์แก้วสว่างนะครับว่า เขา ยากครับเขาได้ ครอบครูเรียนวิชากับลุงสายหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียนนะครับ แล้วก็พี่สมศักดิ์ล่ะครับ
ไม่ได้ครอบ
ไม่ได้ครอบครัวนะ
อ๋อครับครูกุ้งล่ะครับ
ไม่ได้ครอบค่ะไม่ได้ครอบ ครอบครู อืม
อันนี้ประเด็นนี้คือเรื่องนี้คือไม่มีที่จะครอบครูที่บ้านนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่เขากล่าวอ้างนะฮะเรื่อง การได้รับมอบมรดก จากทางครอบครัวของลุงสายเนี่ยครับ ก่อนที่ลุงสายท่านจะสิ้นเนี่ยครับท่านได้บอกกล่าวหรือยกมรดกอะไรไว้ให้กับหมอโมดหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ยก
ไม่ได้ยกนะครับ
ไม่ได้ยก
ไม่ได้ยกไม่ได้ยกอ่ะจะเอายกก็ยก
คือไม่ได้ย่าก็คือ ลุงสายแกไม่ได้สั่งอะไรไว้เลย
เออไม่ได้ตั้งนะ
อ๋อครับ
ลูกตั้งแรงจะไปยกก็คืออยาก
อ้าวเหรอครับ <laughs> เออแล้ว พี่จิ๋วล่ะครับ พอรู้เรื่องราวนี้ไหมครับ
ก็อยู่ในฐานะลูกไม่ก็จะรู้ว่าทำไรทำสวน
ก็ว่าไม่
ก็
รู้
ไม่เคยแม่ว่านี่นะ
แล้วก็ครูกุ้งล่ะครับพ่อได้พูดไว้ไหมลุงสายได้บอกจะรู้เรื่อง
ไม่ไม่ พ่อไม่เคยพูดนะไม่ช่วงแกป่วยอยู่ใช่ไหมตอนช่วงนั้น
ครับ
ก็ไม่ได้ อาการแกก็คือ ไม่ได้มีโอกาสที่ว่าจะลุกมาคุยกับใครเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วนะคะก็ เอากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม คืออาการแกหนักอยู่แล้วแต่
การหนักแล้วเนาะ
จะมาสั่งอะไร แกไม่สามารถที่ว่าจะ สั่งเป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอก
แล้วที่เขาอาจารย์แก้วสว่างเนี่ยเขาได้อ้างว่าเขาดูแลรักษาลุงสายมา4 ปี 5 ปีเนี่ย
เออ เออ
อันนี้มันจริงไหมครับพี่ ในฐานะพี่เป็นลูกเนี่ยพี่เคยเห็นอะไรแบบนั้นไหม
เขาก็ทำยังไงอ่ะ
เห็นเขาว่าเขามาใส่น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามาอยู่ยังไง 4-5 ปีเนี่ย โอ้ ก็จริงๆแล้วนะพอช่วงสุดท้ายเราก็เอาไปโรงพยาบาลก็ไปอยู่กันลูกๆเนี่ยค่ะที่เราไปเฝ้า
อืม
ผลัดเปลี่ยนกันดูแลนะ
อืมแล้ว
ก็ลูก
เหรอคือเขามาตอน
แล้ว
แล้วก็หลังจากกลับจากโ
ไหนอ่ะอ๋อ
เขามา
รงพยาบาล เออ
ให้หมอ น้องบวาน่ะมาให้ว่าให้วนก็ไม่รู้
เออ
อ๋อ
ตั้งนั้นยายเปรตฐานยุ่งเรา
กลับจากโรงพยาบาลแล้วอะ
อยู่ข้างนอก ออกจากโรงพยาบาลคือคนประเพณีที่นี่หมายถึงว่าเป็นคล้ายๆคือใครป่วยก็ไม่เอาไว้ในบ้านถูกไหมครับก็
ทีนี้ เออ
เขา
ต้องไปทำ
แต่
แปร
แคร่
ฐานที่นี่
ฐานเขาเรียกแปรฐาน
แต่ฐาน
แคร่ฐานอ๋อคือสำหรับคนที่ป่วยก็คือให้นอนอยู่
ค่ะ เออ เออย
เนาะ
กหลังเล็กๆให้อยู่หาเราก็เฝ้ากันตรงนั้นแหละ
เลือกให้อยู่อ่า อ๋อก็คือตอนที่ท่านป่วยเนี่ยก็คือลูกหลานก็ยังเฝ้ากันอยู่ทุกคน
เฝ้ากันอยู่เขา
ค่ะ เยอะค่ะญาติญาติมาเฝ้ากันเต็มเลยแหละญาติญาติ
อืม อืม
อย่างนั้น ปลาไม่ได้ หลุดพ้นอะไรแล้วเขา ก็มาบังมาเขาก็มา เกี่ยวบังนั่นเอง
เอามาเที่ยวบ้างอืม
เพราะว่า จะว่ามาเฝ้าอยู่
แล้วก็ตอนเขามาใส่สายน้ำเกลือให้ลุงสายนี่เขามาตอนไหนอะ
แล้วก็มาเย็นๆเขามากับหมอ น้องวา
น้องเขาว่า
อยู่
เขาไปหา
เนาะ
เจลุยอ่ะอยู่เจลุย
หมอ
เขามาตอนที่ลุงสายแกป่วยหนักใกล้ใกล้จะสิ้นแล้วยัง
ไม่รู้อันนี้ อยู่ข้างนอกเลยมัน
มันไม่รับเกลือแล้วตรงนั้น
อ๋อ
คือพ่องั้นไม่จะไม่รับรู้ละร่างกายเนี่ยจะไม่รับอะไรแล้วล่ะพอถึง
ไม่รับ อ๋อ อ๋อร่างกายพี่
อยู่ในชุด40 วันนั่นแหละ
อ๋อ 40 วัน
40 วัน
40 วัน
เอง
สุดท้าย
สุดท้ายแหละ
อ๋อ40 วันหมายถึงว่า สุดท้ายแล้วก็คือในปีก็คือลุงสายท่านเสียปี42
ที่ก่อน เออ
ก็คือสุดท้ายปลายที่ก่อนจะเสียคือประมาณถ้าไม่เกิน40-50 วันเอาตีซะ
สี่ อ่าเขาจะมาอยู่สี่มาอยู่40 วันหลังจาก
อ๋อ 40 วันก็เดือนกว่าๆเลยครับ
ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว อ่า
อ๋อ
44 วันที่จำไม่ผิด
ยังไงก็ไอ้4 ปี 5 ปีนี่ก็ไม่น่าจะเป็นความจริงนะครับ
เออ เขาอยู่โรงพยาบาลแค่ประมาณสัก2 อาทิตย์นี่แหละ นะ ถึงสอนปู่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสอนปู่มา2
นะประมาณ
อาทิตย์ แล้วที่เราก็รู้แล้วหมอก็บอกว่ายังไงก็เลย
อืม อ๋อ
ให้กลับมาอยู่บ้านเพราะแกอยากกลับบ้านด้วยคือแกรู้สภาพตัวเองนะ
อ๋อ ครับ ครับ อืม ก็คือ อาจารย์แก้วสว่างเนี่ยเขาก็ไม่ได้มานั่งดูแลรักษาอะไร4 ปี 5 ปีตลอดแต่
อืมไม่
เขาจะมาเราก็
ทั้งที่ก็ มีลูกหลานดูแลอยู่แล้ว
มีหน้าที่
เอาเขามีงานก็อยู่เนี่ย
ถูกไหมครับ
เขามีงานนี่
เออเขาจะมาทำอะไรนะลูกหลานก็อยู่กันทั้งนั้น
อืม อ๋อครับ
เออไม่มีอ่ะปี
เขา
อืม
4-5 ปีเนี่ย
ก็ยังเตาะแตะได้ไง
เออเออ
อืม
ก่อน4-5 ปี
อ๋อครับพี่
เออก็ยังไปไหนได้
อืม
แต่พ่อนะ
อืม
มันต้องมาเฝ้าก็ตลอดตรงนั้นแหละ
อ๋อครับ
จะมา
เออ
อืม
เฝ้าให้
อืม
ก็เกรงใจกันนะ
แล้วอีกข้อกล่าวอ้างหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาได้ครอบครูเรียนวิชาจนเป็นที่มาของการใช้นามสกุลมาตั้งเป็นอาจารย์แก้วสว่าง
อืม
ที่เขาใช้อยู่ทุกวันเนี้ยผมก็อยากทราบว่าทางครอบครัว
อืม
ได้อนุญาตให้เขาใช้นามสกุลแก้วสว่างเนี่ยไปตั้งเป็นโปรไฟล์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าครับคำว่าออกแก้ว
อืม
ไม่เคยอ่ะจังไม่เคยหายอ่ะ
สว่าง อ่า ไม่เคยให้ก็คือไม่ได้อนุญาตว่างั้น
จ้ะ
ไม่ได้อนุญาต
ไม่เคยหาย
แล้วพี่จุ๋ยอะครับ
อยู่
เร็ว
เอ้ยพี่กิวขอโทษที